ในขณะที่วันนี้ยังเกิดเหตุก๊าซรั่วขึ้นอีกครั้งในโรงงานแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมเอเชียที่จังหวัดระยองค่ะจนต้องมีการนำตัวคนงานส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนจำนวน 5 ราย ขณะที่ชาวบ้านใกล้เคียงส่วนหนึ่งนั้นประกาศขายบ้านเลยนะคะ เพื่อหนีปัญหากลิ่นเหม็นซ้ำซากที่ไม่เคยได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง ไปติดตามจากคุณอรรถพล ดวงจินดาค่ะ
คนงาน 5 คนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมาบตาพุธจังหวัดระยองด้วยอาการอาเจียนและแน่นหน้าอกจากกลิ่นก๊าซที่ยังคงคละคลุ้งกระจายบริเวณกว้างในเขตอุตสาหกรรมนิคมเอเชียรวมผู้ป่วยจากการสูดดมก๊าซที่รั่วไหลออกมาตั้งแต่กลางดึกของวันที่ 7 มิถุนายนทั้งหมด 8 ราย ขณะที่วันนี้เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องร่วมกับนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยตรวจสอบพื้นที่เขตนิคมอุตสาหกรรมเอเชียพบต้นตอของเหตุก๊าซรั่วมาจากระบบบำบัดน้ำเสียของบริษัทบูเรกซึ่งผลิตสารน้ำตาลเทียมและเพิ่มเติมอีก 3 แห่งที่มีการรั่วไหลของก๊าซและอีก1แห่งในเขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธ
วันนี้ปูพรมตรวจทุกโรงงานในนิคมเอเชีย 13 โรงงาน เมื่อเช้าเจอโรงงานอยู่1โรงผลิตพวกสารให้ความหวานนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องระบบบำบัดน้ำเสีย มีกลิ่นออกมาเมื่อเช้า คือสาเหตุของกลิ่นในวันนี้ อันนี้เจอสาเหตุชัดเจน
ขณะที่ชาวชุมชนประชุมมิตรตำบลบ้านฉางห่างจากนิคมอุตสาหกรรมเอเชีย 3 กิโลเมตรตัดสินใจประกาศขายบ้านเนื่องจากไม่เชื่อมั่นความปลอดภัยในอากาศหลังต้องทนกับกลิ่นเหม็นคละคลุ้งมานานกว่า 7 ปี
ตี 3ตี 4เนี่ยค่ะ ทุกวันแสบจมูก แล้วก็คอแห้งใจสั่น อันนี้มันแรงมาก เราอยู่อย่างนี้เราก็ตายอย่างเดียว
ไอ้เหม็นเหม็นเออ ใช่จะขายที่ใครจะซื้อมันจะขายไปแล้ว
ขายหนีค่ะ
ขายหนีไงไม่ไหวแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ไหวนะ
เมื่อก่อน มาอยู่นี่ใหม่ๆไม่คิดว่าจะมีโรงงาน
ไม่มี
เบื้องต้นการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสั่งให้บริษัทบูเรกเร่งปรับปรุงระบบบำบัดน้ำเสียอย่างเร่งด่วนตามพรบโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งเป็นต้นเหตุของกลิ่นเหม็นและโรงงานอีก 4 แห่งที่ตรวจพบในวันนี้จะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง หลังจากนี้การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจะส่งเจ้าหน้าที่พร้อมรถตรวจวัดคุณภาพอากาศไปในชุมชนที่มีความกังวลและปรับปรุงการสื่อสารกับชุมชนให้รวดเร็วยิ่งขึ้นเมื่อเกิดเหตุเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนอรรถพล ดวงจินดารายงาน